สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับมาอยู่กับผม FAROZER นะ อยู่กับเกม The Silent Age Episode หนึ่ง อ่าอ่านผิดอ่านถูกก็ขอไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับ Let's go Present อ๋อต้องเรียนนี้ครับ กดนี่ครับ โอเค ไป เกมนี้ก็เล่นยังไงไม่รู้ครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่น ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าโอ้เหมือนผมนั้นเป็นช่างทาสีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดเฮ้ยพอผมได้เกณฑ์ทหารมานั่นเองจังหวะนี้ ถือปืนนะครับ ถือปืน แบกปูนไปโบกตึก ใช่ป่ะพันเก้าร้อยหกสิบเก้าโอเค ผมนั้น อ๋อ เหมือนออกมาแล้วตกงานป่ะ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ มันตกงานนะครับท่านผู้ชม มีสกิปข้ามนะ แต่ผมไม่กดหรอกหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ๋อ เป็นพนักงานขัดห้องน้ำครับ ก็คือภารโรงเหมือนเป็นภารโรงอะนะ ที่หนึ่ง โอเค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองแล้วครับท่านผู้ชม ผ่านมาเรื่อยๆ เปลี่ยนอาชีพเรื่อยๆ chapter ที่หนึ่ง chapter ที่หนึ่ง เขาให้ทำอะไร อ๋อ เหมือนผมแบบต้องกด เสื้อแดง แรงสามเท่า คือผมต้องไปไหนอะ เข้าห้องนี้ป่ะ เปิดได้ป่ะ ไปไปดูท่านผู้ชมเข้าไปดูในห้องกันดีกว่า อ๋อ มันสามารถเก็บของได้ นี่อะไรอะ เก็บได้ป่ะ เก็บไม่ได้นะ ไฟหลุดป่ะ มาทำไมอะ มาเก็บไฟเหรอ ผมว่าอ่านอังกฤษไม่ออกนะ มันเป็นเกมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะเอาแฟรงการ์ดอ๋อ ออกไม่ได้ เพราะเหมือนเราต้องการคีย์โอ๊ย เมื่อกี้เรากดไปแล้วนะ นะ อืม เหมือนเราต้องเข้าห้องนี้แหละครับท่านผู้ชม เข้าห้องนี้มาแล้ว ต้องทำไงอะ มานั่งโต๊ะเหรอ เปิดไฟ เฮ้ย ถือว่าต้องเปิดไฟป่ะ เฮ้ย ไฟดับเหรอ ไปไหนอ่ะ นี่ป่ะ เนี่ยท่านผู้ชมมันเข้าได้แค่ห้องเดียวอ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้ต้องทำอะไรอ่ะ หรือว่าต้องใส่หลอดไฟ ใส่ยังไงหลอดไฟเนี่ย บัฟเนี่ย ลากไม่ได้อะท่านผู้ชม กดละ กดแล้วขึ้น กด กดละทำอะไร กด มันเก็บหลอดไฟได้แต่มัน อ๋อ เปลี่ยนหลอดไฟ โอเคท่านผู้ชม ผมได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟแล้ว ก็ดึง ดึงได้ปะ โอเค หลอดไฟติดแล้ว นี่อะไรอ่ะ โอ้ มัน อันนี้มันจะเป็นคีย์การ์ดนะครับท่านผู้ชม ไปชั้นล่างนะ เนี่ย โอเค ลงลิฟต์ ผมต้องลงไปชั้นไหนเนี่ย เอ็กคอส มาหาเจ้านายปะ ไอเออ อ๋อ เหมือนเขาต้องให้ผมไปหาอะไรสักอย่างอะท่านผู้ชม โอเค เปิดได้ เข้าไปดู เกมนี้เหมือนเป็นแนวไขปริศนาแล้วนะ Walk to window อ๋อ นี่ท่านประธาน เออจิปเปอร์ อีโจเซอร์ ชื่อโอ เราชื่อโจ
About two years, sir. Ah, yes, then by now you must know that.
เป็นเกมแนวเรื่องนะครับท่านผู้ชม ก็มีในเพจโตก็ไปหาว่าโหลดเล่นกันได้ แต่ผมอ่านอังกฤษไม่ออกผมก็ไม่สามารถแปลอะไรได้นะ ผมก็เห็นว่าเกมมันน่าสนใจดีนะ ก็เลยลองโหลดมาเล่นครับ เกมเป็นเกมในมือถือนะ
Funding agencies. It also means a lot of
โอเคครับ
Don't think the company this means that's right.
อ๋อผมได้คีย์การ์ดอันที่สองแล้วท่านผู้ชม นี่ผมเป็นคนเลเวลสองแล้ววิ่งไป ผมแล้ว โอ้ดูกราฟดิ สูงเลย แตกๆนี่น่าจะเป็นเสียงนาฬิกาเลยนะ เราต้องขึ้นไปชั้นสองแล้วเลยท่านผู้ชม โอเคขึ้นมาชั้นสองเราก็น่าจะวิ่งไป ตรงนี้โอเค นี่ เอา โอเคนี่ไงมีการ์ดแล้วเข้าไปไม่ได้แน่ค่ะ ปั๊บโอ้ยเป็นเรื่องอยู่ในลิฟต์ท่านผู้ชม เราต้องเก็บ ขยะ โอ้โหมืดเลยท่านผู้ชม นี่มืดปะลองเดินออกไปดู นี่เหมือนเป็นห้องควบคุมนะท่านผู้ชมเฮ้ยนี่มันเลือดปะ เนี่ย จุดอะ ตรงนี้เราเอ้ยแล้วนี่ อุ้ยไฟดูด โอเคซ่อมไป เปิดห้องได้ว่ะท่านผู้ชมลองเข้าไปดูมีอะไรอะ เฮ้ย เลือด ผมน่าจะเป็นเลือดนะท่านผู้ชม โอ้ เราต้องทำอะไรอะ โอ้ยเสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อได้ปะ ไม่ใช่ งั้นใส่ไม่ได้ครับท่านผู้ชมเราต้องออกไปข้างนอกปะ โอเค เดี๋ยวดูกันครับ ห้องนี้ปะ เอ้าไม่ใช่เว้ย คุณทำไมอะทีนี้ งงแล้วเนี่ย